สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruay Mai Yak ช่องที่จะทำให้เรื่องการเงิน และการลงทุนกลายเป็นเรื่องง่ายเข้าใจได้ทุกคน และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันวันนี้ เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังคิดจะก้าวเข้าสู่โลกของการลงทุนหัวข้อที่ว่า คือ ห้า สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนเริ่มลงทุน การลงทุนสำหรับหลายคนอาจดูเหมือนเป็นเรื่องซับซ้อนเต็มไปด้วยศัพท์แปลกๆตัวเลขมากมาย หรือแม้แต่เป็นพื้นที่ที่มีแต่คนเก่งคนฉลาดเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ แต่ความจริงแล้วทุกคนสามารถลงทุนได้ถ้าเราเข้าใจพื้นฐาน และเตรียมตัวให้ถูกต้องที่สำคัญคือการเข้าใจ ห้า สิ่งนี้ก่อนเริ่มต้นมันจะช่วยให้เราไม่พลาดในเรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง และทำให้เราเริ่มต้นได้ อย่างมั่นใจ สิ่งที่หนึ่ง เข้าใจตัวเองก่อนลงทุน สิ่งแรกที่หลายคนมักมองข้ามก่อนจะเริ่มลงทุน คือการทำความเข้าใจตัวเองให้ชัดเจนการลงทุนไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคนความชอบความสามารถรับความเสี่ยง และเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนต่างกันบางคน ชอบความเสี่ยงสูง เพื่อหวังผลตอบแทนมากบางคน ต้องการเพียงผลตอบแทนเล็กน้อย แต่มั่นคงการถามตัวเองว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไร จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ เพราะถ้าไม่รู้จักเป้าหมายของตัวเองการเลือกสินทรัพย์ และวิธีการลงทุนก็อาจพาเราหลงทาง เป้าหมายทางการเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนลงทุนเพื่อเกษียณในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเหมาะกับการลงทุนระยะยาวเช่นหุ้น หรือกองทุนดัชนี เพราะถึงแม้ราคาจะผันผวนในระยะสั้น แต่เวลาก็จะช่วยเฉลี่ยความเสี่ยงไปเองในขณะที่บางคนอาจลงทุน เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านในอีกไม่กี่ปี หรือแค่ต้องการสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียน หรือทำงานสิ่งเหล่านี้จะกำหนด ได้ชัดเจนว่าควรเลือกลงทุนในสินทรัพย์แบบไหน เช่นการลงทุนระยะสั้นควรเน้นความมั่นคงและสภาพคล่องสูง ขณะที่การลงทุนระยะยาว สามารถยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นเพื่อผลตอบแทนที่สูงกว่า นอกจากเป้าหมายแล้วความสามารถในการรับความเสี่ยงก็เป็นสิ่งสำคัญบางคนคิดว่าตัวเองกล้าลงทุน แต่พอเจอพอร์ตขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มเครียดนอนไม่หลับ และขายทิ้งจนขาดทุนสิ่งนี้ แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่รู้จักตัวเองดีพอ ดังนั้นก่อนเริ่มลงทุนคุณควรถามตัวเองให้ชัดว่าเมื่อเกิดความผันผวนในตลาดคุณสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน และมีสติในการตัดสินใจ หรือไม่การเข้าใจตัวเองทั้งในเรื่องเป้าหมาย และความเสี่ยงจะช่วยให้คุณเลือกกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมลดความเสี่ยง และเดินหน้าไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้มั่นคง สิ่งที่สอง ความรู้คือเกราะป้องกัน การลงทุนไม่ใช่การเสี่ยงโชค และไม่ใช่การเดาว่าวันนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูล และความเข้าใจที่ถูกต้อง ดังนั้นความรู้จึงเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่ช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคำแนะนำที่ผิด หรือการตัดสินใจที่เกิดจากความสับสนความรู้ยังช่วยให้คุณมองภาพรวมของการลงทุนได้ชัดเจน และรู้ว่าควรเริ่มต้นจากอะไรการลงทุน ที่มีข้อมูลสนับสนุนจะเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จ และลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดลงอย่างมาก สำหรับมือใหม่สิ่งที่ควรเริ่มต้นเรียนรู้คือสินทรัพย์การลงทุนแต่ละประเภทเช่นหุ้นกองทุนรวมพันธบัตรหรือทองคำแต่ละประเภทมีลักษณะผลตอบแทน และความเสี่ยงที่แตกต่างกันการเข้าใจความแตกต่างเหล่านี้ จะช่วยให้คุณเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะกับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงของตัวเองเช่นหุ้นอาจให้ผลตอบแทนสูงแต่ผันผวนมากกองทุนรวมช่วยกระจายความเสี่ยงแต่ผลตอบแทนอาจปานกลางส่วนพันธบัตรและเงินฝากให้ผลตอบแทนต่ำแต่มั่นคง การเข้าใจตรงนี้ตั้งแต่แรกจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีกว่าการสุ่มซื้อหรือทำตามคำแนะนำที่ได้ยินแบบไม่รู้ลึก นอกจากนี้พื้นฐานการอ่านข้อมูลและเศรษฐกิจรอบตัวก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณสนใจลงทุนในหุ้นการเข้าใจงบการเงินเบื้องต้นเช่นรายได้กำไรหนี้สิน และค่าใช้จ่ายของบริษัทจะช่วยให้คุณประเมินศักยภาพของหุ้นได้แม้ไม่ต้องอ่านแบบนักวิเคราะห์มืออาชีพก็เพียงพอที่จะตัดสินใจได้ดีกว่าการเดาหรือเชื่อข่าวลืออีกทั้งปัจจัยเศรษฐกิจเช่นดอกเบี้ยเงินเฟ้อหรือค่าเงินบาทล้วนมีผลต่อมูลค่าการลงทุนการเข้าใจสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้คุณรับมือกับความผันผวนของตลาดได้อย่างมีสติ และสามารถวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบมากขึ้น สิ่งที่สาม ความเสี่ยงและผลตอบแทนมาคู่กัน สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอสำหรับนักลงทุนทุกคนคือทุกการลงทุนมีความเสี่ยงไม่มีอะไรที่ให้ผลตอบแทนสูง โดยไม่ต้องเสี่ยงความสัมพันธ์ระหว่างผลตอบแทน และความเสี่ยงนั้นตรงไปตรงมามากยิ่งคุณต้องการผลตอบแทนสูงความเสี่ยงที่ต้องรับก็ยิ่งสูงตามไปด้วยนักลงทุนที่เข้าใจตรงจุดนี้จะสามารถวางแผนและคาดการณ์ความผันผวนของตลาดได้ดีกว่าและจะไม่ตื่นตระหนกเมื่อต้องเจอกับช่วงเวลาที่พอร์ตขาดทุนชั่วคราว สำหรับผู้ที่อยากลงทุนแบบเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็มักต่ำตามไปด้วยตัวอย่างเช่นการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์หรือเงินฝากประจำคุณแทบจะไม่มีโอกาสขาดทุนเลยแต่ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่ได้รับอาจไม่สามารถชนะเงินเฟ้อได้ทำให้มูลค่าจริงของเงินลดลงเมื่อเวลาผ่านไปในทางกลับกันถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนสูงเช่นลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังมาแรง ผลตอบแทนอาจสูงมากแต่ก็เสี่ยงที่จะขาดทุนอย่างรวดเร็วเช่นกันการเข้าใจความแตกต่างระหว่างการลงทุนแบบเสี่ยงต่ำ และเสี่ยงสูงจะช่วยให้คุณเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับตัวเอง วิธีจัดการความเสี่ยงที่ดีคือการกระจายการลงทุนหรือ diversification ไม่ควรเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในสินทรัพย์เดียวสมมติว่าคุณมีเงินลงทุน หนึ่งแสน บาทคุณอาจแบ่งเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงกองทุนดัชนี เพื่อความมั่นคงระยะยาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทองคำ เพื่อป้องกันความผันผวนของตลาดและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเป็นเงินสดเพื่อเตรียมใช้ยามฉุกเฉินการกระจายแบบนี้ช่วยลดความเสียหายหากสินทรัพย์ใดขาดทุน และยังทำให้พอร์ตของคุณมีความสมดุลมากขึ้นจำไว้ว่าเป้าหมายของการลงทุนไม่ใช่การหากำไรสูงสุดเสมอไปแต่คือการสร้าง สมดุลระหว่างผลตอบแทนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่คุณรับได้ สิ่งที่ สี่ จัดการเงินส่วนตัวก่อนลงทุน หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการลงทุนคือคำตอบของทุกปัญหาทางการเงิน แต่ความจริงแล้วการลงทุนควรเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสร้างฐานการเงินให้มั่นคงเสียก่อนหากคุณยังมีหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงเช่นบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลการรีบเอาเงินไปลงทุนแทน ที่จะจัดการหนี้เหล่านี้อาจทำให้คุณเหนื่อย โดยไม่จำเป็นเพราะดอกเบี้ยที่สูงถึง สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้นสามารถกัดกินผลตอบแทนจากการลงทุนได้เกือบทั้งหมดต่อให้คุณเลือกการลงทุนที่ดีแค่ไหนโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนชนะดอกเบี้ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ขั้นแรกที่ควรทำคือเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อน เพื่อไม่ให้หนี้กลายเป็นภาระที่ฉุดรั้งการเงินของคุณไปตลอดเวลา อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนละเลยคือเงินสำรองฉุกเฉินเงินก้อนนี้ เปรียบเหมือนเกราะป้องกันที่ช่วยคุณจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นการตกงานเจ็บป่วย หรือมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่เลี่ยงไม่ได้การมีเงินสำรองไว้ สาม หก เดือนของค่าใช้จ่ายประจำจะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับปัญหา โดยไม่ต้องไปกู้หนี้เพิ่ม หรือถอนการลงทุนออกมาในเวลาที่ไม่เหมาะสมลองนึกภาพดูว่า หากคุณลงทุนในช่วงที่ตลาดกำลังตก แต่เกิดเหตุจำเป็นต้องใช้เงินด่วนคุณอาจถูกบังคับให้ขายสินทรัพย์ขาดทุน ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เสียกำไรที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แต่ยังทำให้คุณเสียความมั่นใจในการลงทุนไปด้วย เมื่อคุณจัดการหนี้ดอกเบี้ยสูง และเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนั่นแหละคือเวลาที่เหมาะสมในการลงทุน เพราะคุณจะเข้าสู่การลงทุนด้วยความสบายใจไม่ได้ลงทุน เพราะต้องการเอาตัวรอด แต่เพื่อต่อยอดความมั่งคั่งในระยะยาวฐานการเงินที่แข็งแรง จะทำให้คุณสามารถทนต่อความผันผวนของตลาดได้ดีขึ้นไม่ต้องกังวลว่า จะมีเหตุฉุกเฉินมาทำให้คุณเสียแผน และทำให้การลงทุนของคุณเป็นไปเพื่อสร้างอนาคตไม่ใช่เพื่อหนีปัญหาปัจจุบัน สิ่งที่ ห้า วินัยสำคัญกว่าจังหวะ นักลงทุนมือใหม่จำนวนไม่น้อยมักเสียเวลาและพลังงานไปกับการพยายามหาจังหวะที่ดีที่สุด ว่าควรซื้อเมื่อไหร่ หรือขายตอนไหนพวกเขาเฝ้ารอดูตลาดคาดเดาทิศทางขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครบนโลกนี้ที่สามารถจับจังหวะได้อย่างแม่นยำตลอดทุกครั้งแม้ แต่นักลงทุนมืออาชีพก็ยังพลาด ดังนั้นการหมกมุ่นอยู่กับการเดาจังหวะตลาดไม่เพียงทำให้เครียด แต่ยังทำให้หลายคนพลาดโอกาสสำคัญในการเริ่มต้นลงทุน ตั้งแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญกว่ามากคือวินัย เพราะวินัยคือสิ่งที่จะสร้างผลลัพธ์จริงในระยะยาว หนึ่งในวิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุดสำหรับการสร้างวินัยคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย หรือ ดี ซี เอ Cost Averaging หลักการคือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันในทุกเดือนไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงคุณก็ยังคงลงทุนต่อเนื่อง วิธีนี้ช่วยให้คุณไม่ต้องเครียดกับการหาจังหวะซื้อขาย เพราะคุณกำลังใช้เวลาเป็นเครื่องมือในการเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆผลที่ได้คือคุณจะซื้อในราคาที่สูงบ้างต่ำบ้าง แต่ในระยะยาวต้นทุน เฉลี่ยจะอยู่ในระดับที่เหมาะสม และที่สำคัญคือคุณได้ลงมือทำจริงแทนที่จะมัวแต่รอจังหวะที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ลองนึกภาพว่าคุณลงทุนเดือนละ สามพัน บาทอย่างสม่ำเสมอตลอด สิบ ปีแม้ จะเริ่มจากเงินจำนวนเล็กน้อย แต่ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้นเงินก้อนนี้ จะเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตความแตกต่างที่ชัดเจนคือคุณได้เริ่มและรักษาวินัยไว้ต่อเนื่อง ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในขณะที่หลายคนอาจรอจังหวะที่ใช่ อยู่ตลอดเวลาแต่กลับไม่เคยลงมือจริงเลยการลงทุนไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชค หรือคาดเดาตลาด แต่เป็นเรื่องของการมีระบบ และวินัยในการทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือหัวใจของความสำเร็จในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือ ห้า สิ่งที่ควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนสิ่งแรกคือการเข้าใจตัวเองก่อนลงทุน ซึ่งหมายถึงการรู้จักเป้าหมายทางการเงินของตัวเองอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านในระยะสั้นการลงทุนเพื่อสร้างรายได้เสริม หรือเพื่อเตรียมตัวเกษียณในระยะยาวการเข้าใจตัวเองยังรวมถึงการรู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะการลงทุนทุกประเภทมีความผันผวนและความไม่แน่นอนการรู้ตัวเอง จะช่วยให้เลือกสินทรัพย์และกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับเป้าหมายชีวิต และหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนก หรือการตัดสินใจผิดพลาดเมื่อตลาดผันผวน สิ่งที่สองคือความรู้คือเกราะป้องกันการลงทุนไม่ใช่การเสี่ยงโชค แต่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูล และความเข้าใจพื้นฐานทางการเงินการศึกษาความแตกต่างของสินทรัพย์แต่ละประเภทเช่นหุ้นกองทุนรวมพันธบัตร หรือทองคำการเข้าใจวิธีการทำงานของตลาดการอ่านงบการเงินเบื้องต้น รวมถึงการติดตามปัจจัยเศรษฐกิจที่มีผลต่อการลงทุนล้วนเป็นสิ่งสำคัญความ รู้เหล่านี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบลดความเสี่ยงในการลงทุนผิดพลาด และป้องกันตัวเองจากการหลงเชื่อข่าวลือ หรือคำแนะนำที่ไม่เหมาะสม สิ่งที่ สามถึงห้า ครอบคลุมเรื่องความเสี่ยง และผลตอบแทนการจัดการเงินส่วนตัว และวินัยในการลงทุนความเสี่ยง และผลตอบแทนเป็นเรื่องคู่กัน ยิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็ยิ่งสูงการกระจายการลงทุน และการจัดสมดุลพอร์ตช่วยลดความเสี่ยงได้ขณะเดียวกันการมีฐานการเงินที่มั่นคงก่อนลงทุนเช่นการเคลียร์หนี้สินดอกเบี้ยสูง และมีเงินสำรองฉุกเฉิน จะทำให้การลงทุนของคุณปลอดภัย และต่อยอดได้อย่างยั่งยืนสุดท้ายวินัยสำคัญกว่าจังหวะการลงทุนอย่างสม่ำเสมอด้วยวิธีถัวเฉลี่ยต้นทุน ดี ซี เอ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลกับการหาจังหวะเข้าหรือออกที่สมบูรณ์แบบการเริ่มต้น และทำต่อเนื่องยาวนานมักให้ผลลัพธ์ดีกว่าการรอให้ทุกอย่างพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณได้ภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจเริ่มลงทุนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ